เผยภาพล่าสุด ยุ้ย รจนา หมดหนทางไป ต้องอาศัยคนอื่นหลับนอน อดีตมีร้อยล้านไม่เหลือสักบาท ร่วงลงดิ่งชั่วข้ามคืน บอกเลยว่าชีวิตยิ่งกว่าละครหลังข่าว เผยชีวิตล่าสุด ยุ้ย รจนา ที่ปัจจุบันอายุ 45 ปีแล้ว เผยชีวิตหลังเคยลำบาก ต้องเล่ร่อนข้างทาง จนมีภาพปรากฏออกสื่อของสาวยุ้ยนั้น ช่างแตกต่างจากภาพของเธอในอดีต ที่เคยเด่นดังระดับอินเตอร์ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนละคน หลายคนรู้จักเธออย่างแน่นอนสำหรับรจนาเพชรกันหา หรือยุ้ย เธอเป็นนางแบบชาวไทย ที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ ระหว่างช่วงปีพ.ศ. 2537 ถึงพ.ศ. 2545 เป็นนางแบบชาวไทยคนแรกที่เป็นนางแบบนิตยสารโวกฉบับเอเชีย เดินแบบแฟชั่นในฝรั่งเศส อิตาลี สหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ติดอันดับ 1 ใน 12 ซุปเปอร์โมเดลโลก โดยช่วงเวลาดังกล่าวยุ้ยเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นลูกของนางจันดีทองดี มีส่วนสูง 174 เซนติเมตร จบการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อมาศึกษาต่อที่การศึกษานอกโรงเรียน และอาศัยกับพี่ชาย เธอมาจากครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้างกัน จึงหลงเชื่อคนง่าย ชีวิตการงานเริ่มตกต่ำ หลังจากเพื่อนนางแบบชักจูงให้เธอใช้ชีวิตดิ่งลง จนทำให้เสียงาน จนถูกยกเลิกสัญญา และต้องเดินทางกลับประเทศไทยในปี 45 รวมใช้ชีวิตเป็นนางแบบในต่างประเทศ 8 ปี สภาพชีวิตล่าสุดของอดีตนางแบบชื่อดัง ยุ้ยรจนาเพชรกันหา ที่ครั้งหนึ่งเธอคนนี้ชีวิตพลิกจากดินสู่ดาว เคยโกอินเตอร์ระดับโลก ซึ่งในช่วงก่อนหน้านั้น ยุ้ยรจนาชีวิตพังไร้ที่พึ่ง ล่าสุดพบว่าทางด้านยุ้ยเดินแทบไม่ได้ ปัจจุบันเธออาศัยอยู่ที่บ้านคนรู้จักไปวันๆ มีเงินติดตัวไม่ถึงร้อย แถมยังต้องเอาเงินที่มีน้อยนิดเพื่อรักษาตัวเอง โดยรายงานข่าวระบุอีกว่า เธอมีคนรับไปดูแล แต่ได้ไม่เท่าไหร่ก็ปล่อยทิ้ง เหมือนหมดประโยชน์ ปล่อยให้เผชิญชะตากรรม จนกระทั่งทางด้านสาวยุ้ย หันไปปฏิบัติธรรมตามวัดป่าต่างๆ ได้อาศัยและทำจิตใจให้สงบสุข ก่อนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล เพราะลำบากและต้องกลับไปอาศัยบ้านญาติคนรู้จักที่จังหวัดอุบล ซึ่งตอนนี้ไม่มีที่พึ่ง